สบายดีแม่
สบายดี
โดยเอาเพิ่นบ่อยู่นะ เพิ่นไปใส่
ไปอันนั่นไปดินน้ำแม่เท่าทวด อยู่บ้านเจ้พูน
อ๋อบ่บ่แม่นอยู่บ้านนี่นะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
บ้านนี่เลย ลูกสาวเลยอยู่บ้านนี่แม่เท่าเลยอยู่พุ่น
โอ้
อยู่พุ่นแล้วล่ะไปดินให้เขาไปดินน้ำจักหน่อยนะ
อ๋อโดย
แม่เท่าก็บ่สบาย
อืม
ไปดินได้แหละ จักหน่อยก็มา
อ๋อเพิ่นยังสิกลับมาพี่อยู่เนาะ
กลับแนว
อ๋อ
ผู้นี้ก็ไปน้ำเดียวหั่นนี่
อืมเพราะว่าแม่เฒ่าอ่าเพิ่นก็ไปนำเนาะ
เออ
พาลูกเขยไปหาอ่าทวด
เออ อยากเห็น อยากเห็นหน้าร้านเคย
อ๋อ โดยทางทวดก็จะเฮ็ดหน้าร้านเคย
<laughs> เออ
อืม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะและก็แฟนเพจบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องจังได๋ก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจรในเด้อ อ่ามื้อนี้บ่าวจรก็ อ่าอยู่ที่บ้าน อ่านาโพเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อ่าทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าเป็นคนไทยเพิ่นก็สิมาเจรจาทางทวดเพิ่นหรือว่าแม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้อง สิมาคุยกันเรื่องอ่า หลานเรื่องลูกของเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาจังใดเนาะ ก็คือทางอ้ายเพิ่นก็อยากได้ อ่าลูกสาวกลับเมื่อเฮียนอยู่ไทยเนาะพี่น้องเมื่อเลี้ยงอยู่ไทยเนาะ อ่าทางอ้ายเพิ่นก็เป็นห่วงทางลูกสาวหลายพี่น้องเอ้ยก็คือทางเมียทางแม่เฒ่าก็กีดกั้นเนาะก็บ่อยากให้เอาทาง อ่าหลานเพิ่นกลับไปพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะก็บ่ฮู้ว่าทางเมียเพิ่นคิดจังใดพี่น้องเอ้ยก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ดีกับเพิ่นทุกอย่างเนาะก็มีพร้อมให้ทุกอย่าง ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะคือบ่อยากให้อ่าเอาลูก อ่าไปให้พังพ่อเพิ่นเลี้ยง บ่ฮู้ว่าเพิ่นอ่าหอบลูกกลับมาเฮ็ดหยังเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นเรื่องเงินเนาะพี่น้อง อ่าก็คือทางอ้ายเพิ่นเล่ามาเนาะคือเมื่อคืนนี่ก็ทางเมียก็อยากได้อ่าค่าสินสอดห้าแสนบาททองอีกสิบบาทโอ้บ้านเฮาก็ถือว่าแพงพี่น้องเอ้ย ถือว่าอ๋อสมควรเนาะ คนเขาแต่งกันแถวบ้านก็บ่ถึงขนาดนี้เนาะพี่น้อง อย่างเต็มที่ก็แสนกว่าบาทเนาะอย่างคนเขามีฐานะก็อันนี้แบบป๊อ เรียกมาแบบ โอ้แพงสุดๆเลยพี่น้องสำหรับมาปจรเนาะ อ่ากับหัวาทาง ทางเมียเก่าเพิ่นนี่ฮักเพิ่นจริงหรือบ่หรือว่าแนวใดเนาะหรือว่าเห็นแก่เงินหรือว่าแนวใด ครับป๊อดเนาะเกินไปเลยเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาที่เฮาสิอ่าเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะว่าทางอ้ายเพิ่นสิอ่าเอาจังใด นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดทางเข้าบ้านของลูกอ้ายเพิ่นเนาะบ้านอ่านาโพพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็มารอท่าบ่าวแอนก็โดนพอสมควรพี่น้องเอ้ย กับทีมงานเฮาเนาะ สบายดีบ่าวแอนสตูดิโอแล้วก็บ่าวพ่อสตูดิโอบ่าวน้อย Channel เนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิไปอ่า ถามอ้ายเพิ่นว่าอ่าสิเอาจังใดพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิคุยกับอ่าทวดกับแม่เฒ่าเพิ่นได้หรือบ่หรือว่าแนวใดคือทางอ้ายก็อยากได้ลูกสาวอ่ากลับไปเนาะพี่น้อง อ่าก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเปิดไปชมกันเลย ตอนนี้ก็สิพากันเดินทางไปพุ่นแหละพี่น้องเพื่อนอ่าลูกสาวของเพิ่นพุ่นแหละเนาะ เอาแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเพื่อนอ่า ลูกสาวของอ้ายพุ่นแหละเนาะ อ่า
เพื่อนเข้ม
สบายดีแม่
สบายดี
โดยเอาเพิ่นบ่อยู่นะ เพิ่นไปใส่
ไปนั่นไปดินน้ำแม่เท่าทวดอยู่บ้านเจ้พูน
อ๋อบ่บ่แม่นอยู่บ้านนี่นะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
บ้านนี่เลย ลูกเช้าเลยอยู่บ้านนี่แม่เท่าเลยอยู่พุ่น
โอ
อ้ยู่พุ่นแล้วล่ะไปดินให้เขาไปดินน้ำจักหน่อยนะ
อ๋อโดย
แม่เท่าก็บ่สบาย
อืม
ไปดินได้แหละ จักหน่อยก็มา
อ๋อเพิ่นยังสิกลับมาพี่อยู่เนาะ
กลับแนว
อ๋อ
ผู้นี้ก็ไปน้ำเดียวหั่นนี่
อืมเพราะว่าแม่เฒ่าอ่าเพิ่นก็ไปนำเนาะ
เออ
พาลูกเขยไปหาอ่าทวด
เอออยากเห็นอยากเห็นหน้าร้านเคย
อ๋อ โดยทางทวดก็จะเฮ็ดหน้าร้านเคย
เออ
อืม
ให้เพื่อนไปลิ้นน้ำแน่ใช่แล้วแหละก็ไปมื้อนี้
โดย
วันนี้ละค่ำแล้วไม่ไป แต่ว่าจิตตามไปก็ตามแต่ตามใจ
โดย
หากบ่โดนดอกไปก็ดี
อ๋อเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็มาเนาะ อืมทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ตำฮูบเนาะพี่น้องอันนี้ฮูบหยังแม่ฮูบผ้ายบ่นี่
อยากเห็นลูกเลย
อ๋ออยู่ในบ้านก็ตำลายบ่พากันเฮ็ดลายบ่
หลาย
อ๋อ
โอ้ย ถ้าว่าจิตาตามไปกับชุดแล้วแต่เจ้า
โดย อ่าเดี๋ยวเราถามมาทีมงานเนาะก่อนเนาะ
ตามน้ำก็ดี
ว่าเพิ่นสิถ่ายอยู่นี่หรือว่าสิตามไป
ไปลินน้ำไม่เท่า ไปลินน้ำไม่เท่าไง
อื
เขาอยากให้ไปลินน้ำเจอ
มโดย
เออ มันไปฮอดพุ่นแล้วเพื่อนแคมทุ่งเพื่อนอยู่ทุ่งปุ๊บเพื่อนจะได้อยู่ทุ่งนา
อ๋อ อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
เออ เพื่อนอยู่กับนาเลย
โดย เดี๋ยวสิพาเบิ่งอ่ารอบๆเพื่อนอ่า เมียเพิ่นเนาะพี่น้อง พี่น้องเพื่อนเพิ่นกะ เนาะเพื่อนอ่าภรรยาเพิ่นกะ ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยยังอ่า บ่ได้แอมพงแอมพาเนาะ ยังจิงปึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย แอมพาก็ยังบ่ทันแล้ว เพื่อนซาดเพิ่นกะ แต่ทางภรรยาเพิ่นก็อ่าไปไทยเนาะไปทำงานอยู่ไทย คือทางอ้ายเพิ่นมากับเพิ่นก็บ่ได้บอกอ่าทางภรรยาเพิ่นเนาะพี่น้องย่านอ่าทางเมียเพิ่นอ่าบ่ให้เจอลูกเจอหยังเพิ่นนั่นแหละ เลยอ่ารักมามาเซอร์ไพรส์อ่าทาง แม่เฒ่าทางลูกสาวเพิ่นพี่น้องเลย รอบหมู่บ้านเพิ่นก็เนาะ มากับพ่อพ่อเพิ่นซ้ำพี่น้องเลยก็สิรอท่าทางอ้ายเพิ่นมาเพิ่นเลยเนาะ ทีมงานทางการ นางทา พาเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นตำฮู้พี่น้องเอ้ย
ทำ
อ่าผ้าขาวเนาะอันนี้
มันบ่มี
อ่าตำแล้วเพิ่นเฮ็ดอ่ายังได้แน่แม่น่ะเฮ็ดเสื้อเฮ็ดอ่ายิบหมอนยิบหยังเนาะ
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดเสื้อดำน้ำข้ามพี่น้อง
ไปย่อม ตัดเสือไปย่อม
แต่เราลำคามเอานี่น่าเห็นนี่
อืม แม่นแม่น
มันบ่มีน้ำค้ำแหละ
ส่วนหลายก็แถวบ้านบ่าวจรก็เพิ่นมักตำมาผ้าขาวเนาะเอาไปเฮ็ดเสื้อดำน้ำข้าม
ถุงมือนี่มันบ่อยากมี
หรือว่าไปเฮ็ดหมอน เฮ็ดเครือเสื้อ เสื้อนอน
เชื่อมันบ่เฮ็ดแล้วเชื่อแผ่เบานี่ก็ชื่อเอาแหละ
ผู้เฒ่าแถวบ้านเขามักเขามักใส่ถ้าได้เสื้อดำน้ำข้าม
มันเย็น
แม่น
เหยียบขึ้นเหยียบลงกระทักกันเนาะเนาะ
อืมบ่แม่นล้อมึงดูเป็นบ่แม่น
เป็นนั่นเขาอ่ะบอยนี่เป็นเคย
<laughs> บ่ บ่ว่า เนาะเบิ่งวิธีแม่เพิ่นตำ
นี่ เหยียบขึ้นเหยียบลงนะพี่น้องนี่
อืม
อันนี้ บนนี้ก็ไม่เหยียบทางนี้นี่
อืม แต่ส่วนน้อยได้พี่น้องสิได้อ่า ตำหูบนี่เนาะบางอ่าหมู่บ้านก็บางคนก็อยากอ่าเศร้าแหละ
นี่เด้นี่ ก่อนเป็นเสือตัวหนึ่งเนาะนี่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 
อืมอันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
อันนี้ฮะได้
ได้
ปั่นออกจากเคียงนะ
อืม
ปั่นออกจากจาก
เคียงไข่
จาก มากมากผ้ายนี่แหละ
มาพาย
มากผ้ายเลยนะมันเป็น
ไข่เคียงมาตั้งได้แหละคน
สามารถเป็นอะไรได้
อืม
คนตำ
เขาเอาหมากพายบ่มาอันนั้นมาเฮ็ดแบบนี้เนาะอ๋อบัดบัดหิ้วเด้อซะ
แม่มาผ้ายนี่ เหนียวมันบ่ได้มันบ่เหนียว
หิ้วเอาไปหยัดเสื้อหยัดหมอนเนาะอ่า
แม่ มันมักผ้าย
อ๋ออันนี้ที่มาตำหูบตำหยังนะเอามาจากหมากพาย
แม่
อ๋อ
อันนี้สิ่งเขาทำเหตุกรรมไม่ไล่ ไม่ไล่
วิธีตำหูบพี่น้องแบบมาตั้งเดิมเนาะ ปัจจุบันก็เห็นแต่ผู้เฒ่าแถวบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นอ่าตำหูบตำหยัง อันนี้เขาเอิ้นหยังแม่ที่สอดไปสอดมานี่กระซวยบ่
ก็ช่วย
กระซวย
<laughs> ก็ช่วย
กระซวย
ฮึมอันนี้ฮึมอันนี้
อ๋อเอานี่ฮึม
ฮึมอันนี้
อ๋อ
นี่ก็ช่วยตำหู
มันเป็นสิ่งมันก็มาน้ำมันนะ
สบายดีแม่
มันมาน้ำเกี่ยวเนี่ย คือมาอะไร
โอ้ยตายเอาลูกเลย
<laughs>
สบายดีบ่จอน
โดยสบายดีทางบ่อน้อยพะเนาะ
มันเป็นวิดีโอนะ คนไปใช้วิดีโอนะนี่ฮะ ดูสักเสียง ทาง มันสิ่งประมาณ
พาเราชมอ่าหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย จากหมู่บ้านบ่จรมาหาหมู่บ้านเพิ่นก็ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยประมาณ สี่สิบกว่าอ่า สี่สิบกว่ากิโลเนาะเพื่อสิมาฮอดก็โอ้ ขี่รถจักรมาก็ทีรี่ทีรี่มาพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอด ไกลพอสมควรเนาะ สิเป็นหมู่บ้านเพิ่นพี่น้อง บ้านเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าจักหลังคาเรือนเนาะ นี่สิเป็นเรือนเพิ่นเนาะนี่ ก็บ่ฮู้ว่าทางอ้ายเพิ่นสิเจรจาทางอ่าทวด หรือทางแม่เฒ่าเพิ่นได้หรือบ่พี่น้องเลยแนวใด ทางอ้ายก็ อยากได้ลูกสาวกลับเนาะ ก็น่าเห็นใจทางอ้ายเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเมียหอบลูกหนีมา อ้ายเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะตอนนั้นอ้ายเพิ่นก็นอนอยู่ นี่เพิ่นว่าตื่นขึ้นมาก็อ่าบ่เห็นลูกเห็นเมียเลยพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็ อ่าขี่รถนำหาเพิ่น อ้ายเพิ่นก็มาหาลูกอ่า เป็นมื้อที่สองเนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นอาจสิมาอีกอ่ามื้ออื่นเนาะหรือว่านอนอีกคืนหนึงก็น่าสิเดินทางอ่ากลับไทยพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็รู้จักทางไปทางมาเพิ่นก็น่าสิมาเยี่ยมลูก อ่าทุกเดือนเนาะได้ยินอ้ายเพิ่นเว้าว่า สิมาหาทุกเดือน ถ้าเจรจาอ่าทาง แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้ก็เพิ่นก็สิเอาให้อ่าแม่เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเบิ่งถ้าว่าบ่ไหวก็เอามาให้เพิ่นเลี้ยง เนาะถ้าว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นบ่ไหวก็ อ่าก็คือทางแม่เฒ่าก็แบบว่า ก็อยากใจอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าก็หลายคนเว้าเนาะเพิ่นก็อยากใจอ่อนไงกับปัญหากับเรื่องทางเมียเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย คือทางเมียเพิ่นนี่บ่ยอมบ่ยอมให้เอาลูกไป พอเท่าใดก็บ่ยอมเนาะ น่าเห็นใจสงสารอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเห็นลูกเห็นหยังก็ให้ กอดลูกหอมลูกเนาะ เห็นก็ตามใจอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้แลบัดอ้ายเพิ่นกลับผู้แลพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิให้เพิ่นสิคิดฮอดลูกเพิ่นเนาะตอนเพิ่นมื้อเพิ่นสิกลับไปไทยมื้อเพิ่นสิมาจากลูกเพิ่น มื้อสุดท้ายเนาะเพิ่นสิมาหาลูกเพิ่น อ่า เดี๋ยวมือเพิ่นอ่า มาหาลูกเพิ่นมือเพิ่นสิกลับเดี๋ยวทางทีมงานเฮาก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ อ่าว่าเพิ่นสิอ่าจังใดพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังรอท่าทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็น่าสิกลับมาแล้วเนาะป่านนี้ก็ ทางอ่าทวดเพิ่นก็อยากเห็นหลานเคย ทางแม่เฒ่าก็พาไปเบิ่ง พุ่นแหละพี่น้องถ้าอ้ายเพิ่นมาพุ่นแหล้วเนาะเพิ่นสิว่าจังใด อ่า ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับปจอนกสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ปจอนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี สวัสดีพี่น้อง